ส่วนหนึ่งโดยส่วนตัวที่ตัวเองสอนเศรษฐศาสตร์มาก็น่าจะสิบปีได้แล้ว เศรษฐศาสตร์เป็นเป็นอะไรที่ ผมก็ยังเชื่ออยู่ดีว่าเศรษฐศาสตร์นั้นจบไปแล้วทำงานอะไรก็ได้คุณเป็นได้ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมุ่งไปเป้าหมายที่สูงขนาดนั้นก็ต้องฝ่าฟันนิดนึงนะฮะ ผมก็อยากจะเชิญในอีกหน่อยถ้าเกิดว่าหลังจากนี้อีกสักสิบยี่สิบปีมีใครก็ตามที่กลับมาก็ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เท่าไหร่ต่ออะไรเงี้ยนะฮะก็ก็ยินดีมากถ้าเกิดว่าจะกลับมาให้กับคณะอีกรอบนะฮะ คราวนี้มาอีกคนหนึ่งฮะอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ เชิญเชิญมาเพราะว่าเขาเองก็เป็นอีกคนหนึ่งฮะแต่ว่าไม่ได้ไปทางสายธนาคาร เลือกไปในอีกสายหนึ่งเนาะ อย่างนี้ถือว่าเป็นสายราชการได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะปัจจุบันเป็นพนักงานราชการค่ะ
ลองลองลองบอกหน่อยนะว่าไปไปทำเอ่อ เขาพูดพูดไงดีเลือกหนทางนี้เนี่ย เป็นไงบ้าง
ก็คือหลายคนอาจจะมองว่าในเบื้องต้นนะคะจบเศรษฐศาสตร์อาจจะไปเป็นแบงก์ไปเป็นโบรกเกอร์หรือว่าไปทำงานในสำนักงานเศรษฐกิจต่างๆนะคะทำไมถึงเลือกทำสายราชการ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะมองหางานเนี่ยหลังจากที่เราจบการศึกษาไปแล้วเราต้องตอบโจทย์ชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราต้องการอะไรบ้างในชีวิตเราต้องการความมั่นคงทางหน้าที่การงานทางการเงินหรือว่าสวัสดิการแล้วก็มองหาสายงานที่ตอบโจทย์ชีวิตเราอะค่ะ อย่างตัวดิฉันเองทำไมถึงเลือกสายราชการ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราเข้าสู่ระบบราชการได้แล้วหนึ่งแน่นอนเรามีความมั่นคงในหน้าที่การงานและสวัสดิการอย่างแน่นอน และในระบบราชการเนี่ยให้อะไรหลายๆอย่างค่ะ ให้การทำงานที่เป็นระบบให้ประสบการณ์การสอนงานจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องแล้วก็ให้เราได้พบเจอผู้ใหญ่ให้เราได้ออกไปพบปะประชาชนอย่างสายงานที่ดิฉันทำอยู่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน แล้วก็เหตุภาวะฉุกเฉินอย่างที่ทุกคนเห็นข่าวค่ะไฟไหม้โรงงานหรือว่าการแจ้งประกอบกิจการโรงงานที่เป็นนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยค่ะก็คือ <laughs> ขอประทานอภัยตื่นเต้นค่ะ ก็คือ จากที่เราจบ เศรษฐศาสตร์เนี่ย นำไปใช้ได้ก็คืออย่างตัวฉันเนี่ยจบเชิงปริมาณก็จะมีการ ทำการวิเคราะห์ข้อมูลสร้างโมเดลพยากรณ์พยากรณ์การ ความน่าจะเป็นในอนาคตนะคะ แล้วก็ ทางสายราชการเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าบางครั้งต้องใช้เส้นสาย ต้องบอกว่าไม่จริงนะคะ อาจจะมีบ้างแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดคนที่พยายามยังไงก็ได้เข้าสู่ระบบอย่างแน่นอนค่ะ ตัวดิฉัน เริ่มต้นจากการเป็นที่ไปเป็นลูกจ้างในสำนักงานนะคะเรียนรู้ระบบงานมาเรื่อยๆแล้วก็พอมีเปิดสอบเนี่ยก็ได้เข้าไปสอบบรรจุ เอ่อจะพบคำถามอะค่ะ ตอนที่เราสอบสัมภาษณ์หลังจากสอบข้อเขียนผ่านแล้วเนี่ยเขาถามว่าจบเศรษฐศาสตร์รามเนี่ยให้อะไรเราบ้าง ก็ต้องบอกว่าได้ประสบการณ์ชีวิต ได้การประสบการณ์การทำงาน เพราะว่าอย่างตอนที่เรียนเนี่ยเราก็จะมีการทำงานไปด้วย เพราะว่าทางมหาลัยเนี่ยเป็นมหาลัยเปิด ก็จะได้ประสบการณ์การทำงาน การใช้ชีวิต มีเพื่อนมีพี่มีน้องอะค่ะ แล้วก็ เอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการทำงานของเรา เขามองว่าแล้วเขาก็ถามอีกว่าทำไมถึงไม่ไปไม่ได้ไปทำงานพวกแบงก์หรือว่า ทางสายโป๊กเกอร์ เพราะว่า เพราะว่าเห็นคนจบเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยชอบไปทางนั้น เราก็บอกว่าเรามีความคิดที่แตกต่างที่จะนำความรู้ความสามารถของเราเนี่ยมาช่วยพัฒนา งานในระบบราชการได้อีกทางหนึ่งอะค่ะ
ก็ขอเสียงตบมือกับคุณแสงอรุณหน่อยนะฮะ จริงๆแล้วไม่รู้ว่า บัณฑิตแต่ละท่านที่จบไปจะสังเกตหรือเปล่าว่า ปกติเด็กที่จบเชิงปริมาณนะฮะ จะพูด ตรงๆนะฮะ พูดตรงๆไม่ค่อยอ้อมค้อมนะอยู่กับอยู่กับตัวเลขอยู่กับระบบนี่ ซึ่งปกติผมผมก็ ชอบนะคุยภาษาเดียวกันได้นะฮะ <laughs> ปกติเด็กที่เขาพูดเก่งๆหน่อยก็ก็จะเป็นสายอื่นนะฮะที่ที่ไม่ใช่เชิงปริมาณ คนต่อไปนี่คือจริงๆตอนนี้ต้องต้องเรียกว่า ว่าที่อาจารย์นะฮะวัลลภนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักท่านก็จะเข้ามาเป็นอาจารย์นะฮะที่คณะเศรษฐศาสตร์นะฮะ รอบล่าสุดนี้เรามีอาจารย์เข้ามาใหม่สามท่านนะฮะแล้วก็จริงๆแล้ว อีกไม่นานฮะคงภายในปีนี้เราจะมีอาจารย์เข้ามาใหม่อีกประมาณสิบสี่ท่าน นะฮะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ก็ ใครสนใจก็รีบเรียนต่อโทฮะ แล้วก็เรียนต่อปริญญาเอกเลยก็ดีนะฮะแล้วก็กลับมาเป็นกำลังให้กับคณะเศรษฐศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราวนี้อาจารย์วัลลภเอ่อเข้าใจว่าอาจารย์ตอนจบปริญญาตรีเนี่ยเราเลือกสายที่จะไปศึกษาต่อ แล้วก็ไปศึกษาต่อที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะธรรมศาสตร์ใช่ไหมฮะเอ้ยคณะเศรษฐศาสตร์ ช่วยช่วยเบอร์เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสคุยกับบัณฑิตหลายท่านนะฮะหลายท่านตอนนี้คิดจะศึกษาต่อหลายท่านเองเนี่ยคิดที่จะ ตอนนี้ไปสมัครละที่ คณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ นะฮะช่วยช่วยช่วยให้ประสบการณ์ให้ข้อคิดนึงครับว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเขาต้องทำยังไงฮะ
ครับก็ ขอเริ่มต้นอย่างนี้นะครับก็คือผมอาจจะแชร์ประสบการณ์ว่าจริงๆแล้ว จบปริญญาตรีแล้วยังไม่ได้ไปศึกษาต่อเลยทันทีนะครับแต่ว่า ก็ไปทำงานเป็นเศรษฐกร ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังอยู่ประมาณเกือบปีหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยไปศึกษาต่อที่ธรรมศาสตร์นะครับ ก็ ก็เป็นความตั้งใจตั้งแต่ตอนปอตรีอยู่แล้วว่า มาทางสายทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเข้าใจว่าความรู้ทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันควรจะสูงกว่าปอตรีแน่นอนก็คืออย่างน้อยต้องจบปริญญาโท หรือว่าปริญญาเอกนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าความที่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดีหรือว่าจะต่อเลยดีหรือว่าจะทำงานก่อนดีก็เลยพยายาม search หางานไปด้วยนะครับแล้วก็ดูลู่ทางการเรียนต่อไปด้วย ก็ชีวิตมันก็เดินไปตรงที่ว่าก็ไปเป็นเกษตรกรอยู่ก่อน นะครับแล้วก็เข้าไปเนี่ยก็จะ พอจะทราบรู้ทราบได้ว่า จริงๆความรู้ปริญญาตรีเนี่ยมันก็ไม่พอจริงๆนะครับเพราะมันต้องใช้ความรู้ที่ระดับที่สูงขึ้นมองที่ลึกขึ้นกว้างขึ้นนะครับ ก็ ก็แน่ใจแล้วว่าจะต้องเอ่อศึกษาต่อโทก็เลยรีบเรียนนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งว่า จริงๆควรจะรีบเรียนก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า เรายังไม่คืนคุณครูหรือว่าครูคืนความรู้แก่อาจารย์ไปทั้งหมดนะครับก็มันก็ยังมีความรู้ ยังติดอยู่เพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่สำคัญก็คือพยายามเป็นไปได้ก็รีบเรียนให้ให้จบใน ในระดับที่สูงขึ้นทีนี้ ที่ผมเลือกที่จะเรียนต่อที่ที่ธรรมศาสตร์นะครับก็ก็แน่นอนว่าก็มีไม่กี่ที่ที่ ก็มีชื่อเสียง สร้างชื่อเสียงมานานนะครับแล้วก็ธรรมศาสตร์ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในที่ที่ที่เป็นเช่นนั้นนะครับก็ ต้องเตรียมตัวเนี่ยจริงๆผมเตรียมตัวมาตั้งแต่ปอตรีแล้วนะครับก็คือว่า พยายามรีบเรียนให้จบนะครับก็เรียนภายในสามปีนะครับพอจบภายในสามปีแล้วก็ไปทำงานหนึ่งปีก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็พยายาม ในช่วงระหว่างเรียนเนี่ยก็จะสั่งสมความรู้ มากพอสมควรก็คือเราก็จะไม่ใช่แค่ อ่านอ่านอ่านเฉพาะสิ่งที่จะออกสอบหรือว่าอ่านเฉพาะสิ่งที่ท่านอาจารย์จะสอนให้แต่ว่าเราก็ค้นคว้าเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะครับเวลาที่เราไม่เข้าใจอะไรเนี่ยเราไม่ไปถามคนอื่นก่อนแต่ว่าเราควรจะศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจอ่านค้นคว้าก่อนเป็นสิ่งแรกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สั่งสมมาตั้งแต่ปริญญาตรีแต่ว่าสำหรับคนที่ ก็ถ้าจบปริญญาตรีแล้วยังไม่สั่งสมตอนนี้ก็ก็ยังพอจะทันนะครับที่พยายามที่จะศึกษาทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาหลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น micro macro นะครับแล้วก็ math กับ stat นะครับก็มีสี่วิชาหลักนี่แหละที่ จะจะเป็นข้อสอบที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าที่ธรรมศาสตร์ก็จะมีทั้งภาคไทยนะครับภาคไทยเนี่ยจะเรียนตอนตอนเย็นนะครับ ส่วนภาคอังกฤษเนี่ยก็จะเรียน full time นะครับแล้วก็แถมภาคอังกฤษเนี่ยก็จะมีทุนทุนให้ด้วยซึ่งแต่ทุนก็อาจจะไม่ cover จำนวนนักศึกษาทั้งหมดนะครับ นักศึกษารุ่นหนึ่งก็ประมาณสักสิบสอง สิบสองท่านแต่จบจริงๆก็ครึ่งหนึ่งนะครับหกท่าน ก็อันนี้เป็นความยากลำดับที่สองนะครับที่ หลังจากความยากลำดับแรกที่ ผ่านการสอบข้อเขียนผ่านการสอบสัมภาษณ์เข้าไปแล้วนะครับเบื้องต้นผมอาจจะอธิบายในแง่ของการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าไปกันแล้วกันนะครับก็คือ อย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นว่าธรรมศาสตร์มีทั้งภาคไทยภาคอังกฤษนะครับถ้าใครสนใจ ที่จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็อาจจะเรียนภาคไทยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะเรียนเต็มเวลาก็แล้วก็อาจจะมีทุนสอบเข้าได้คะแนนดีก็อาจจะมีทุนนะครับก็ก็ก็เตรียมตัวให้ให้แน่นมากยิ่งขึ้นที่ต้องเตรียมภาษาอังกฤษร่วมเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปเรียนภาคภาษาอังกฤษซึ่งก็มีการเตรียมตัวมากพอสมควรในระหว่างที่อยู่ที่ เป็นเศรษฐกรด้วยนะครับแล้วก็ ก็เตรียมตัวที่จะสอบเข้าก็มีสี่วิชาครับหลักๆนะครับทั้ง macro micro macro ก็แน่นอนว่า ไอ เอส แอล เอ็ม แล้วก็ บี โอ พี หรือว่าจะเป็น เอ ดี เอส นะครับคือเป็นพื้นฐานที่ถ้าเราเข้าใจ เข้าใจไอ้ตัวทฤษฎีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ การจะใช้ความจำ ในส่วนนั้นมันก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นก็ เบื้องต้นก็คือว่าทำความเข้าใจในเนื้อหา นะครับให้ให้กระจ่างก่อนแล้วก็ แล้วก็ฝึกทำนะครับฝึกทำโจทย์ทำข้อสอบอะไรต่างๆนะครับซึ่ง อันนี้ก็เป็นเพียงแค่คร่าวๆแล้วกันนะครับที่จะแชร์ประสบการณ์ว่า อย่างน้อยก็คือมันมีช่องทางหลายๆช่องทางนะครับอย่างจุฬาอาจจะเป็น อัตนัยแต่ถ้าธรรมศาสตร์นี่ก็จะเป็น โทษทีจุฬาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของปรนัยนะครับขณะที่ธรรมศาสตร์ก็จะเป็นอัตนัยก็คือเขียนตอบเพราะฉะนั้น ก็ มันมันใช้การเดาไม่ได้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเข้าใจในสิ่ง ในเศรษฐศาสตร์หลักของเศรษฐศาสตร์จริงๆนะครับเอาเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณ
ครับ ก็ขอเสียงตบมือให้กับอาจารย์วัลลภนะครับ จริงๆต้องต้องเล่าให้หนึ่งว่าตอนเมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะครับ ตอนที่ มีการสัมภาษณ์นะครับ การสมัครเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ย ตอนสัมภาษณ์ท่านอาจารย์วัลลภนะฮะแกก็จะเสียงนิ่งๆอย่างเงี้ยนะแกเป็นคนตอนแรกที่ผมสัมภาษณ์ครั้งแรกผมจะรู้สึกว่า โอ้แกเป็นคนที่ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า mature แล้วนะมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วดูนิ่งๆนิ่มๆเย็นๆมาเงี้ยนะ ผมยิงคำถามอะไรแรงๆไปแกก็ ไม่สะทกสะท้านนะ เช่นที่ผมเข้ามานี่คุณเข้ามารามคำแหงจะเป็นอาจารย์นี่คุณเขาเรียกว่าอะไร คุณคุณคิดว่าตอนแรกผมตั้งคำถามเพื่อลองทดสอบนะผมตั้งคำถามว่า คุณคิดว่ารามคำแหงจะให้อะไรกับคุณหมายถึงว่าคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ย ผมตั้งคำถามนั้นไปเพราะว่าดูว่าเอ๊ะเขาเข้ามาเพราะว่าเขาคิดว่าเหมือนรามคำแหงเป็น เป็นเป็นที่ที่เขาจะมาเอาอะไร เขาตอบกลับมาทันทีนะว่าแบบเออผมไม่คิดว่ารามคำแหงจะ ต้องให้อะไรผมนะ แล้วก็เขาก็กลับบอกว่าตรงนี้เป็นโอกาสอย่างหนึ่งที่เขาจะได้เข้ามา เอ่อทำอะไรให้กับรามคำแหงมากกว่าผมก็โอ้โห ไอเราเองเราต้องทำหน้าเข้มนะฮะแต่ในใจก็เราอยากได้จังเลยเข้ามาเป็นอาจารย์กับเราเถอะนะอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เราเราข้างหลังให้ฟังนะเข้าข้างหลังให้ฟังมีหลายคนนะอาจารย์ทั้งสองท่านข้างหน้านี้ก็ตอนที่สัมภาษณ์ก็เหมือนกันเราก็ต้องพยายามเข้มให้มากที่สุดนะฮะก็ดีใจที่ได้มาเป็น ทัพหน้าทัพใหม่ของคณะเศรษฐศาสตร์นะฮะคราวนี้ ผมก่อนที่จะไปท่านต่อไปเนี่ยผมอยากจะบอกงี้ฮะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบว่ามีให้มาแนะนำไปเรียนต่อที่อื่นด้วยผมขออธิบายอย่างนี้ ตอนที่เราคุยกันในทีมงานเนี่ยเราคิดว่าการที่ถ้าเกิดนักศึกษาท่านใดนะฮะบัณฑิตท่านใดที่คิดจะศึกษาต่อ แล้วก็ศึกษาต่อในสถาบันอื่น มันก็เป็นเรื่องดีฮะมันเป็นการเปิดความหลากหลายให้เห็นนะฮะสถาบันศึกษาทุกแห่งในประเทศไทยเนี่ยเรามีเป้าหมายเดียวกันนะฮะคือบัณฑิตนะผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพออกไปให้ประเทศชาตินะฮะการที่บางทีนักศึกษาเองอาจจะ ต้องการที่จะศึกษาต่อในสถาบันอื่นเนี่ยก็เป็นการเปิดความหลากหลายนะฮะเปิดมุมมองใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันบัณฑิตท่านใดที่สนใจที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทของเราเนี่ย สำหรับผมผมไม่ห่วงมากเพราะว่าแค่ท่านก้าวเท้าเข้ามาแล้วก็บอกเราว่าท่านสนใจที่จะศึกษาต่อเราพร้อมที่จะดูแลท่านต่ออยู่แล้วอย่างที่ มีตัว เขาเรียกว่าอะไรนะใบใบแผ่นพับนะฮะซึ่งเป็นโครงการต่างๆนะฮะอันนั้นนี้เราให้เป็นเป็นข้อมูลไว้นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าขอแค่ ติดต่อกับเราเข้ามาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะดูแลนะฮะ คราวนี้มันมีอีกอันหนึ่งฮะก็คืออันนี้เป็นกรณีที่ ผมพูดตรงๆแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยพบนะฮะก็คือพอจบแล้วเนี่ย ก็มีบางคนตั้งแต่ตอนที่ผมสอนมาเพราะเนื่องจากผมสอนอยู่ภาควิชาเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ เด็กบางคนตอนใกล้จะจบก็มาถามผมเหมือนกันเรื่องของการศึกษาต่อต่างประเทศนะฮะ หลายคนพอพูดถึงศึกษาต่อต่างประเทศเนี่ยอย่างแรกที่กลัวก็น่าจะเป็นภาษาใช่ไหมฮะผมอยากจะรบกวนคุณบรรธนาหน่อยฮะลองแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยสิครับว่าเราตอนที่เราไปเริ่มต้นเส้นทางเนี้ย เป็นยังไงแล้วก็มีอะไรที่อยากจะพูดในเบื้องต้นให้บัณฑิตที่จะจบใหม่ถ้าต้องการจะเดินไปสายเนี้ยต้องทำยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็อาจจะเริ่มต้นจาก ว่าทำไมเราถึงมีเป้านะคะว่าอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ คือมันมันเป็นสิ่งที่ที่บัณฑิต หรือว่าคนทั่วไปเนี่ยบางทีอาจจะคิดว่าการไปเรียนต่อต่างประเทศเป็นเรื่องยาก แล้วก็เรื่องไกลตัว โดยเฉพาะ คนที่จบจากมหาลัยลักษณะแบบเรา ซึ่งเราอาจจะต้องยอมรับว่าภาษาอังกฤษเราอาจจะแบบ การปูพื้นหรือว่าอะไรเงี้ยบางที ตอนที่เราเข้ามาเรียนเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะคะ คือจากตอนที่มาเรียนที่ที่รามคำแหงนะคะ ทั้งปริญญาตรีคือปริญญาตรีเนี่ยก็จบเศรษฐศาสตร์เชิงปริมาณเหมือนกับทั้งทั้งสองท่านเหมือนกันนะคะ คือตอนนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดจบไปแล้วเนี่ย จะไปทำงานอะไร แต่โชคดีที่ที่ท่านคณบดีนะคะอาจารย์บุญธรรมเนี่ยได้ส่งไปฝึกงานที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะและกระทรวงคลัง ซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่ทำงานของตัวเอง คือฝึกงานแล้วก็รับราชการที่นี่ คือหน่วยงานนี้ก็จะเห็นได้ว่างานส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ติดต่อกับต่างประเทศ มันก็เลยเป็นการบีบ ตัวตัวพี่เองระดับหนึ่งว่า คือถ้าเกิดเราเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้เรื่องของภาษา คือแม้ว่าด้านวิชาการเราอาจจะแบบเท่าเท่ากับคนอื่นๆ ที่จบมาจากสถาบันอื่น แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ภาษาอังกฤษ ใน อนาคตเราก็ต้องยอมรับนะคะว่า career path เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการทำงาน คือจุดนี้เป็นทำให้เห็นว่าเวลา หน่วยงานต้องส่งไป training หรือว่าไปไปประชุมกับหัวหน้าในต่างประเทศ มันก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ภาษาอังกฤษมันคือมันคือข้อ ต้องต้องบอกว่าเป็นข้อด้อยอย่างหนึ่งก็ได้ณจุดณวันนั้นมันก็ทำให้เห็นว่าเออเราต้องพัฒนาในจุดนี้เพราะวิชาการเราก็ก็เท่าเขาในเรื่องความขยันความตั้งใจในการทำงาน ต้องยอมรับว่าบัณฑิตที่จบจากรามคำแหงเนี่ยเราไม่แพ้ใครแล้วเรามีมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไปอะค่ะแต่ในเรื่องภาษาเนี่ยเราต้องพัฒนา จุดเนี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจว่าโอเคเราก็ต้องกลับมา เรียนภาษาอังกฤษ ต้องบอกงี้นะคะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเป็นคนที่ที่ไม่ไม่รักภาษาอังกฤษเลย แล้วก็เห็นภาษาอังกฤษนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ว่าพอเราไปทำงานเนี่ยด้วยภาวะแวดล้อม สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็ก็บีบให้เรารู้สึกว่าโอเค เราก็ต้องพัฒนาถ้าเราคิดว่าเราอยู่ในองค์กรนี้ แล้วในระยะยาวเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยอย่างอย่างงานที่ทำมันก็เป็นเรื่องเจรจาเงินกู้ต่างประเทศ หรือต้องไปเจรจากับรัฐบาลในต่างประเทศ เรื่องที่จะเอาโน้ตฮาวต่างๆ มาพัฒนาประเทศเรา อย่างพวกโครงการรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคือสบนเป็นตัวย่อนะคะสบนเนี่ยก็ต้องทำเรื่องพวกนี้ทั้งหมด ก็เลยเลยคิดว่าโอเคก็กลับมาเรียนภาษาอังกฤษ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มเรียนตั้งแต่แบบศูนย์เลย แล้วก็เรียนอยู่เรื่อยๆอะค่ะ เรียนไปทำงานไป เพราะอย่างตอนที่จบปริญญาตรีก็เข้าไปรับราชการใช่ไหมคะพอระหว่างตอนที่เรียนที่ทำงานไปด้วยเนี่ยก็มาสมัครเรียนปริญญาโทที่ราม ซึ่งเป็นการเรียนตอนเย็นใช่ไหมคะณระหว่างนั้นก็เรียนปริญญาโทไปด้วย แล้วก็ เรียนภาษาอังกฤษไปด้วย เพราะจะเพราะเห็นเลยว่าถ้าเราจบปริญญาโทแล้วแล้วเรายังไม่สามารถ contribute ในเรื่องของภาษาอังกฤษที่ทำงานร่วมกับคนอื่นได้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อจำกัดในการทำงานของเรา เราก็เลยเรียนนะคะก็ไปเรียนข้างนอกอะค่ะก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ใช้เวลาในการที่แบบ ที่เราว่างเราก็ไปเรียนตามสถาบันที่ที่เขาสอนภาษาคือจริงๆอย่างน้องๆเนี่ยก็ก็เรียนได้นะคะอย่าง เอ ยู เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียนให้จบมันก็สามารถที่จะ communicate ได้ในเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดคิดว่าจะต้องไปเรียนต่อต่างประเทศมันจะต้องมากกว่านี้คือต้องไปเรียนในระดับที่เป็น TOEFL หรือ ไอ เอล อะค่ะเพื่อเพื่อสอบให้ผ่านแล้วก็อันนี้คือเป็น step แรกในการเตรียมตัวที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ อย่างอย่างตัวตัวพี่เองก็ก็เรียนก็เรียนตลอดเรียน ไอ เอล นะคะเพราะว่าอย่างอังกฤษเนี่ยเขาก็ require เป็น ไอ เอล แล้วถึงจะ เข้าศึกษาต่อที่ที่มหาลัยในต่างประเทศได้ คือตอนนั้นก็คิดว่ามันเป็นความยากลำบากเพราะว่าเราทำงานโหเวลาในการทำงานเนี่ยมันก็ก็บีบเรามากเพราะว่าเราทำงานนโยบายรัฐบาลเปลี่ยนทีทุกอย่างก็เปลี่ยนหมดแต่เราก็ต้องคิดว่าอันนี้คือเป้าหมายในอนาคตที่เราต้องทำเพราะว่าในอนาคตไม่มีใครช่วยเราได้ถ้าถ้าเราไม่ได้ด้านนี้เราก็คงแบบทำงานได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเวลาเขาจัดคลาสในการที่จะเป็น เป็นตำแหน่งงานที่ที่ที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยภาษาอังกฤษมันกลายมาเป็นตัว classify เรา มันจะทำให้เรารู้ว่าโอเคมันต้องมันต้องได้แล้วก็ต้องพยายามที่จะ ใฝ่ นะคะแล้วก็อย่างอย่างตอนแรกเนี่ยก็ก็เริ่มจากการเรียนภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ขอทุนแต่เผอิญโชคดีในปีนั้นก็งานก็ยุ่งอะค่ะแต่ว่า เราก็สอบภาษาอังกฤษได้แล้วก็ขอทุนรัฐบาลตอนนั้นพอดีทุนกพค่ะเวียนมาพอดีก็เผอิญก็สมัครแล้วพอดีหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยก็ก็เห็นว่าเราสามารถที่จะเอาไปเรียนได้แล้วก็สามารถที่จะกลับมาทำงานให้กับองค์กรได้เขาก็สนับสนุนให้ไปเรียน ตอนนั้นก็เมื่อ สองปีที่แล้วเนี่ยก็ก็ไปเรียน นะคะแล้วก็ตอนที่ไปเรียนก็ได้ทุนนะคะคือได้ทุนรัฐบาลที่เป็นกสำนักงานกพนะคะก็จริงๆเป็นนักเรียนทุนก็มีข้อดีสำหรับคนที่คิดว่าไปรับราชการก่อนแล้วก็ขอทุนกรณีที่ถ้าเกิดสมมติว่าที่บ้านเราอาจจะแบบ คืออาจจะมีฐานะหรือว่ามีฐานะก็ได้ทุนก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยพ่อแม่อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างคนที่มีศักยภาพอยู่แล้วอย่างน้องๆที่จบใหม่เนี้ยคิดว่าโอเคเราการไปเรียนต่อต่างประเทศก็เป็นทางเลือกเวลากลับมาเนี่ยไม่ว่าจะทำงานเอกชนหรือราชการเนี่ยทุกคนเขาก็จะโอบ คือคือก็อยากได้เป็นระดับแรกๆนะคะ อย่างอย่างตัวนกเองที่ไปเรียนก็ เรียนที่ที่อังกฤษเนี่ย มันก็จะสาขาวิชาที่เรียนเนี่ยก็เป็นด้าน ด้านไฟแนนซ์นะคะซึ่งมันก็ก็ใกล้เคียงกับเศรษฐศาสตร์เพราะว่าพื้นฐานที่เราที่เราเรียนเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยก็ไปเรียน ก็ใช้ได้นะคะก็ไปเรียนพวกเศรษฐมิติพวก econometric หรือว่าเป็นพวกแบบจำลองอะไรเงี้ยค่ะก็จะเรียนเหมือนกับในประเทศที่ที่ที่เรียนเหมือนกันแต่โดยเนื้อหาหลักสูตรเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะเน้นว่า เอ่อเวลาเรียนแล้วเนี่ยต้อง analyze ซึ่งการ analyze เนี่ยจะเป็นเชิงเชิงลึกมากเขาจะถามเราไปเรื่อยๆจนเราจะไม่มีคำตอบให้เขานั่นหมายความว่าเรารู้แล้วก็อ่าน paper ที่เป็น journal ต่างๆเนี่ยจน จนเราคิดว่ามันคนที่คนที่วิชาเนี้ยถ้าเกิดว่าอาจารย์ให้ assignment มาใช่ไหมคะเราก็ เราก็ทำ จนกระทั่งแบบต้องอ่านจนแบบคิดว่ามีคนที่เขียนด้านนี้มาทั้งหมดอะแล้วถึงจะมาวิเคราะห์แล้วก็ตอบอาจารย์อาจารย์ก็จะซักซักซักไปเรื่อยๆซึ่งมันก็เป็นวิธีการเรียนที่ที่ที่เข้มข้นดีแล้วก็ ทำให้เราอะได้ได้คิด แล้วก็วิเคราะห์เชิงลึก นะคะแต่จริงๆแล้วการไปเรียนต่างประเทศกับเรียนในประเทศเนี่ยมันก็มีมันมีข้อดีนะคะที่แตกต่างกันอย่างต่างประเทศมันก็ทำให้เราโอเพน มุมมองนะคะแล้วก็ วิสัยทัศน์นะคะในในระยะยาว คือ จะเห็นได้ว่าแบบเด็กที่ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็น หลายๆเวลากลับมาทำงานเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบ เขาก็จะมีมุมมองมีมีมีวิสัยทัศน์คนละแบบแล้วเพราะว่าไปเห็นต่างประเทศเขาเรียนแบบเนี้ยแล้วก็หรือว่าในองค์กร ที่เขาเข้าไปทำงานเขาก็จะมีมีมีวิธีการคิดที่ที่ไม่เหมือนกันซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ที่จะเป็นประโยชน์นะคะถ้าเกิดหมูว่าใครที่มีโอกาสได้ไปเรียนเนี่ยก็จะเก็บเกี่ยวตรงนี้ได้เยอะนะคะ มันก็ คือสุดท้ายก็กลับไปก็คือต้องเตรียมตัวภาษาอังกฤษเป็นระดับแรกนะคะแล้วถ้าเกิดอยากได้ทุนก็ ก็ต้อง ก็ต้องเข้าไปหาแหล่งทุนคือมันมีทุนเยอะมากนะคะถึงเป็นอาจจะเป็นทุนที่ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการก่อนก็ได้เป็นทุนข้างนอกที่แบบเราพร้อมภาษาอังกฤษแล้วก็อย่างกอพอก็จะมีทุนที่เป็นคนประชาชนทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะก็มี อย่างของพวกญี่ปุ่นเงี้ยค่ะก็มี นะคะเขาก็จะมีทุนให้ให้ ให้คนที่สนใจจะไปเรียนนะคะ ค่ะในเบื้องต้นก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับขอเสียงตบมือให้กับคุณวันธนานะครับ <coughs> จริงๆแล้วมี มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับเคยบอกผมไว้ ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า กำลังยากลำบากอยู่เนี่ย ในปัจจุบันตอนนี้ครับนั่นหมายความว่าในอนาคตเราจะประสบความสำเร็จ นะครับ โอกาสเนี่ยมันจะเข้ามาหาเราตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าตอนที่มันเข้ามาแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะรับมันหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้น อยากที่จะให้บัณฑิตทุกท่านจริงๆผมไม่ค่อยห่วงบัณฑิตรามบัณฑิตรามนั้น จากที่เรามีการเก็บข้อมูลจากผู้ใช้บัณฑิตเนี่ย จะพบว่า นายจ้างทุกท่านนะครับมักจะบอกกลับมาว่า เด็กรามนั้นไม่ค่อยเกี่ยงงานเด็กรามนั้นมีความอดทนขยัน นะครับบางที จบมาจากมหาลัยอื่นนะครับอันนี้ผมขอขอ พาดพิงนิดนึง <laughs> เขาเขาก็บอกว่าเออจบมาจากมหาลัยอื่นบางทีพอสักพักหนึ่งเรากำลังสอนงานอยู่ดี เขาก็หางานใหม่ไปแล้ว นะฮะบางทีมันก็เป็นการสูญเสียทรัพยากรอันมีค่าของนายจ้างไปนะฮะเพราะตอนแรกก็กะจะปลุกปั้นขึ้นมาให้เป็นกำลังสำคัญของบริษัทนะฮะ เด็กรามไม่ฮะ เราเอ่อมีความ จงรักภักดีต่อองค์กรนะฮะองค์กรไหนยั่งยืนเราก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างไปนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นข้อดีจริงๆฮะเป็นข้อดีที่ที่เราก็ภาคภูมิใจว่าเออเวลาออกไปแล้วเนี่ยก็ไม่ขายหน้า สถาบันนะฮะเขาให้ความชื่นชมมานะครับ ก็ สุดท้ายฮะสุดท้าย วิทยากรท่านสุดท้ายเนี่ย โดยส่วนตัวนะฮะผมจะค่อนค่อนข้างให้ความเคารพ มากเป็นพิเศษนะฮะอย่างที่อย่างที่เมื่อกี้ได้มีการแนะนำตัวนิดนึงไปแล้วนะฮะ คุณกฤษนะฮะคุณกฤษก็เป็นคนที่จบ เรียกว่าเป็น เขาใช้คำว่าอะไรนะลูกหม้อเหรอฮะ ก็คือทั้งตรีทั้งโทนะฮะจบจบตรีเศรษฐศาสตร์นะฮะ บัณฑิตภาคพิเศษจบปริญญาโทก็จบทางด้านเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิตของมหาลัยรามคำแหง นะฮะ อยากให้คุณกฤษช่วย ก่อนก่อนผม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 เข้าใจว่าคุณกฤษก่อนที่จะเข้ามาศึกษาเนี่ยคุณกฤษก็เป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว นะฮะผมอยากให้คุณกฤษช่วยแชร์ประสบการณ์นิดนึงครับว่าการได้ เข้ามาในรั้ว มหาวิทยาลัยเข้ามาเรียนที่คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ย เป็นยังไงบ้างฮะแล้วก็เอาไปใช้ยังไงดีฮะ
ครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ ครับก็ กราบขอบพระคุณอาจารย์อภิวีเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรตินะฮะเชิญมาจริงๆวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ ก็กล่าวว่าจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว นะฮะก็อาจารย์อภิวี ได้โทรไปเชิญก็เลยบอกว่าโอเคยกเลิกหมด นะครับเพื่อมาให้กับน้องๆบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ผมเองผมผมต้องเรียนว่า ผมไม่เหมือนกับทั้งสี่ท่านนะครับที่จบมาแล้วมาทำงานในสายงานของที่ตัวเองเรียนร่ำเรียนมา ผมมีงานอยู่แล้วนะครับเปิดบริษัทอยู่แล้ว สองสาม บริษัท แล้วก็ไปทำที่ทั้งเวียดนามทั้งพม่า นะมีบริษัทอยู่ที่นั่นแล้วแล้วถึงเข้ามาศึกษาที่นี่ จริงๆแล้วต้องต้องกราบขอบพระคุณท่าน อดีตอธิการนะครับบดีอาจารย์รังสรรค์นะครับแสงสุขซึ่งกรุณาได้เปิดโครงการภาควิเศษ นะครับให้กับทางมหาลัยรามคำแหง ผมเกือบจะไปเรียนที่นิติศาสตร์รุ่นหนึ่งนะฮะ แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ผม จบมาในอดีตเนี่ยคือผมจบมาจากไต้หวัน ผม จริงๆผมเรียนสูงมาก เรียนบนดอยแม่สลองนะฮะสูงที่สุด ผมจบที่แม่สลองนะฮะเป็นภาคภาษาจีน แล้วก็เลยต่อที่ไต้หวัน หลังจากจบที่ไต้หวันเนี่ยช่วงที่กำลังเรียนอยู่ที่ไต้หวัน high school เนี่ย รัฐบาลไทยกับรัฐบาล ไต้หวันได้ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกัน ทำให้ผลร้ายตกมาถึงพวกเราซึ่งเรียนอยู่ที่นั่นไม่ได้รับการรับรองวิทยาฐานะ นะครับ ก็ ก็เลยทิ้งช่วงไปยาวพอสมควร นะฮะแล้วก็มาเปิดบริษัท แล้วตอนหลังมานะก็ยื่นดิ้นรนนะครับอยากจะเรียนต่อที่รามซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้จักเศรษฐศาสตร์นะครับเข้ามาแบบจับพลัดจับผลู นะต้องเรียนว่า จริงๆแล้วอยากเรียนคณะนิติศาสตร์อยากเรียนกฎหมาย นะครับก็เลยไปสืบสมัครที่คณะนิติศาสตร์ แล้วปรากฏว่า ใบ